โอเคนะ การันตีนะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี่ มีชื่อร้านไหมครับ
ร้านไอ้อุ่นใจทุกเส้นทาง
ไม่ใช่ อันนี้ก็โฆษณาครับ หัวใจทุกเส้นทาง ประกันภัยนี่ไม่ใช่นะครับ
ขอบคุณครับ
เอาสองถุงครับถุงยี่สิบ
มีคนถามว่าขายสูตรไหมครับพ่อค้าครับ
ไม่ขายเอาให้ฟรี
ไม่ขายครับ
ให้ฟรีเลยนะ ใครอยากได้มาเอาที่ หลัง ไทยประกันชีวิตสำนักงานใหญ่นะครับ มาคุยกับพี่นัทก็ได้โดยตรงเลยนะครับ
ทำเมื่อไหร่ก็ขายหมดนะ
ใช่
ไม่ได้เอาไปเททิ้งนะ
มีคนถามว่าลูกเท่าไหร่ด้วยนะ ผมตอบไม่ถูกนะ
ลูกละบาทครับผม
ลูกละบาทนะครับ
<laughs>
ลูกละหนึ่งบาทนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่กล้วยทอด
ลูกละหนึ่งบาท นับดูไหมล่ะ
นับดูไหมครบไหม นี่ก็ตักปึ๊บนี่
มีแต่เกินอย่างเดียว
นี่นับนี่ตักไปด้วยนับไปด้วยนะ
เออ
นี่ถือว่าเซียนนะครับนี่ปึ๊บ
คำนวณ
ขอบคุณ
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้ดูน้ำมันนะ
น้ำมันใสแจ๋ว
น้ำมันใส นี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะ น้ำมันนะครับ
อืม
ใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับ
เอากล้วยกับไข่ผสมกันยี่สิบครับ
ปัสสาวะพ่อค้าก่อน
วันนี้พี่ยักษ์ไม่มาไม่งั้นซื้อกล้วยทอดไปฝากกันนะ
เออซื้อซื้อไปฝากผมหน่อยดิ
กินนะ
กินเนี่ย
เอากล้วยกับมันเนาะ
ครับผม
กล้วยกับมันผสมกันยี่สิบครับ
ครับผม
โอ้นัดขายที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ผมขายมาสิบกว่าปีแล้วครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกค้าจะเต็มนี่เลยเพราะว่าต้องกินข้าวเสร็จ
หมด อันนี้อันนี้หมดไหมครับถังนี้ วันโอ้
หมดครับ
ไม่ธรรมดานะ แล้วก็อุปกรณ์นี่ก็ใหม่ตลอดนะ
ใหม่ตลอดครับ ไม่ไม่ซื้อใหม่ตลอดหรือว่าไง
นี่คือ ไม่ซื้อใหม่เลย
รักษาความสะอาด
<laughs> รักษาความสะอาดเลย
อ๋อนึกว่าขายหมดวันนี้ก็ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ไม่ใช่นะ
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวมีคนมาจะซื้อไหมครับเดี๋ยวคอยดูนะ ซื้อไหมเนี่ย เอาเขาไม่ซื้อขนมปัง
<laughs>
เช็คก็เปิดดูเป็นไรเช็คยกขึ้นเลย ยกได้ มันเนี่ย
มันครับมัน
อืม
ข้างล่างคือวัตถุดิบ ไม่ไม่ใช่อันนั้นโยก บนอันนั้นยกเลยเช็ค
ฟันไว้เรียบร้อย
ปั้นไว้เรียบร้อยเนี่ย อันนี้ปั้นเองหรือว่าภรรยาปั้นให้ครับ
ปั้นเองครับผม
ปั้นเองนะครับ
นี่
ที่เอากระดาษขึ้นมา
นะ
อันนี้เขาเรียกมันอะไรนะ
มันเทศครับผม
มันเทศ เป็นมันที่นี่เห็นไหม ต้องไหว้ต้องไหว้ นี่ดูนะครับดูการ
กล้วยทอด
กล้วยทอดนะครับลำดับต่อไปเนี่ย
กล้วยแขก
อืม
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน นัทก็เป็นคนแขกนี่
นี่
ดูมือนะนี่มือ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่มีร้อน
มือจุ่มลงไปนี่ฝึกวิชามานะ
ลองนี้พี่พักลองนี้
มันมีแป้งอยู่พี่ มันไม่ร้อนครับ
เรามีแป้งอยู่ใช่ไหม
เออ
นี่ปึ๊บ
โอ้โห
คือการวางนี้ไม่ต้องวางบึ๊บลงนะเขาจะค่อยๆค่อยๆหยอดแล้วก็ภาษาอีสานเรียกว่ายายอ่ะ
ค่อยๆหยอด <laughs>
ค่อยๆยายหรือว่าขยายพื้นที่นะครับ
อ๋อ
ถ้าลงพร้อมกันมันจะติด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะ เห็นไหม
โอเค
ตามมาแล้ว สำหรับสูตรที่ถามมานะครับอยากได้มาเอาฟรีเลยนะครับ ไม่ขายนะครับ
ขอให้หาร้านเจอพอ
ขอให้หาร้านเจอพอนะครับ
<laughs> เพราะว่าขายวันหนึ่งหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง
อยู่หลัง ใช่
ขายดีไง
ตอนนี้ขายทุกวันแล้วพี่
ขายทุกวันแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
มีช่วงหนึ่งโมโหโควิดหนีไปทำก่อสร้างนะ
จริง
จริงนะครับ
ขายไม่ได้พี่ตอนโควิด
โมโหไปทำก่อสร้างดีกว่า
รอบนี้
อ๋อ
นี่ก็เขาทำนี่เสร็จแล้วเนี่ยก่อสร้างข้างๆ
โอ้เดี๋ยวมีคนมาพักตรงนี้อีกนะ
ไม่รู้ไปทำที่ไหนพูดเล่นพูดเล่น
กินทุกวันเลยมีลูกค้าประจำ
เดี๋ยวเขาจะเปิดอพาร์ตเมนต์ตรงนี้
ใส่แล้วใส่ไปแล้วสิบสองมันมัน
มันนะครับผสมมัน อืม
โอ้หมดนี่นะ
หมดครับ ก็ฝีมือไง เดี๋ยวรอเอากล้วยขึ้นก็จบคลิป
ผมขายตอนเช้ารอบหนึ่งตอน ตอนเที่ยงถ้ามีตลาดนัดรถขายขายตอนเย็นอีกวันละสามรอบ
ถ้ามีตลาดนัดรถไฟนะโอ้ยโทษ
อืม
เดี๋ยวนี้ตลาดนัดรถไฟปิด
ปิดเดือนเดือนหน้านี่ก็เปิดแล้วตอนเดือน
เปิดแล้วใช่ไหม ถ้ามีตลาดนัดรถไฟขายสามรอบ นะครับ
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า
กุมภานี่ดีนะ
อันดับต่อไปก็ช้อนขึ้นนะครับ
เป็นไร
หลังจากที่ซื้อมาก็เนี่ยฮะกินให้เห็นๆเลย
อืม
นะครับ กรอบไหมฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
กล้วยไม่เละ
ผมอยากกินร้านที่มันมีกรอบในแล้วก็นุ่มนอกมันจะมีไหม กินแล้วนุ่มแล้วก็ค่อยๆกรอบข้างใน
ยาก
ยากใช่ไหม
แพง
ไข่นกหน่อยฮะ ลูกละบาทอืมสองลูกซ้อนเลยเหรอ
เกินเกิน
หืม เกินเหรอ
อืม กินแล้วติดใจอ่ะ
ติดใจเลยพี่
อืม
ติดใจต้องหยิบเพิ่มนะฮะ
กล้วยนี่ดังพี่กล้วยนี่ไม่เคยยักษ์ยักษ์ชอบซื้อ